โอเค แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะครับว่าเมื่อวานก็มีการประกาศตัวเงินเฟ้อของอังกฤษนะครับสำหรับเดือนมิถุนาเนี่ยก็ลดลงนะครับจะเห็นว่ามันปักหัวลงค่อนข้างชัดเจนนะก็อยู่ที่ 7.9% นะครับตลาดคาดไว้ที่ 8.2 ก็คือต่ำกว่าตลาดคาด แต่ว่าเป้าของ BOE เนี่ยก็ยังอยู่ที่ 2% อันนี้จะเห็นว่ามันยังแกลบอยู่ค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
มันก็เลยเป็นผลที่ว่า จะมีการประชุมในช่วงปลายเดือนนี้ก็เชื่อว่าแบงก์ชาติอังกฤษก็คงจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการเรียกว่าถูกแรงกดดันมันน้อยลงละเพราะว่าเงินเฟ้อมันก็ปักหัวลงอย่างชัดเจนนะครับก็จากที่เขาคาดว่าจะต้องขึ้น50 บิปก็ขึ้นน่าจะขึ้นแค่25 บิป แล้วก็รอไปสักพักแต่สุดท้ายเนี่ย terminal rate ของเขาก็คงไปอยู่ที่ประมาณ 5.8 นะครับซึ่งก็ถือว่ายังไปสักพักหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ลดลงจากเดิมที่กะไว้ที่ 6.5 อันนี้สภาพก็คือเรื่องของเงินเฟ้อมันเหมือนกับว่าทั้งอเมริกาทั้ง UK ก็เริ่มเห็นภาพที่ปักหัวลงแล้วก็แรงกดดันการขึ้นดอกเบี้ยก็ค่อยๆน้อยลงอันนี้ก็ทำให้เราเชื่อว่าปีนี้น่าจะเห็นแล้วว่าดอกเบี้ยของทั่วโลกน่าจะเป็นจุดพีคนะครับอย่างที่ก้องเขาก็พูดไป
ครับ ครับพี่มนต์มีคำถามนิดนึงครับผมคุณเป้ครับสวัสดีครับ
ครับ
สอบถามเข้ามาว่าเงินบาทแข็งค่าหุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์ครับ
อันนี้ต้องหลักๆเลยก็จะเป็นพวกที่มีการกู้นอกนะครับก็คงเชื่อว่าน่าจะเป็น Energy ก็ส่วนหนึ่งละนะครับแล้วก็ปิโตรเคมอะไรพวกนี้เพราะเขาธุรกิจเขาอยู่นอกด้วยอะไรเงี้ยเขากู้มาพวกนี้ก็มีหนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้า
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งละที่น่าจะได้ประโยชน์จากตัว
ครับแต่ถ้าเสียประโยชน์ก็เป็นส่งออก
บาท ส่งออกชัดเจนนะครับอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้อันนี้ชัดเจนมากนะครับ
ครับ